งไปนาหันเข้ามาตามห้องตาม แฟนแฟนผู้ฟังลำทั้งผู้สาวซ้ำหน่อยฟังคอยสิเอ่ยน้ำอยู่ในของเขตกรรมตำบลไทยหัวขัว ตัวของฉันคือกำนันทานผู้ฟังให้จำไว้ เน่าอยู่ในสถานกรรมริมชนแม่น้ำใจ อันสองฟังวังใส เพิ่นบูสานาคน้ำย้ำสีสางดอกแองบุญ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยสมมุติตัวฉันนั้นเป็นกำนันดอกคุณแม่อยู่ที่บ้านหนองกระแสเขตหัวขัวแมนกำตำบลลำใหญ่เจริญ
พวกพี่น้องเพิ่นเอินผมว่าสมานมิตรเป็นสามีสมจิตแม่กำนันคนกา ส่วนบุตรตาก็คือท้าวพานุเดชกับองค์อาจส่วนราคาทาดันไหลหล่นอยู่เต็มเฮือน
ส่วนว่าโตฉันนี่มีนามว่าสุพิษเป็นน้องสาวพี่สมจิตแม่กำนันคนโก เอื้อยสมจิต อันเรื่องที่เจ้าให้คอยไปตามเรื่องตามเล่าเรื่องการซ่อมสะพานทางเขาหมู่บ้านคอยไปเบิ้งให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนเอกสารต่างๆข่อยแต่งไว้ทั้งโต๊ะเด้อเอื้อยเด้อไปตรวจเบิ้งเอา
ก็ได้เบียกแต่ว่าหน้าแม่
ธรรมดาละล่ะ
อ่อนซ้อนนะแม่เอ้ย
คักคักหลายได้เวียกได้งานหลาย
จ้า
เออใครใครใครก็ไปเลาะบ้านแรงแข่งแรงแข่งบ่ได้ยี่หยังอยู่
ไปรอบบ้านเลยตัวตี
โอ้ยเลาะบ้านอหย่างก็เลาะเบิ้งอันลูกบ้านแทนเจ้านั่นล่ะเอ้ยบ่ได้ไปเลาะเล่นเลาะหัวดอกเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นละเถาเอ้ยหน้าสุพิษแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเล่าปานนันล่ะเจ้าก็จะสัตว์จงแม่เล่าอะไรเถา
บ่ต้องมาเว้าโตเจ้าของน่ะเอามันรอด งานที่ข่อยไปเฮ็ดนั่นน่ะคือบ่มีรายงานคือเขา
ยังกันระบาดเนี่ย
โอ้อันนี้เจ้าบอกคอยนั่นนะ
เออ
คอยก็ไปกับอีตูมผู้เขียนรายงานกับอีตูมพุ่น
ไหน
จักว่าสูยังกัน
อีตูกา
อ้าว ไม่อยากขึ้นมาห่วงใส่ข่อยแห้งแท้
บ่ห้องจังไดกูเว้าอีหยังมึงฟังบ่ฟังบ่
ว่าท่านฟังข่อยสูกันอยู่ เป็นอย่างแม่กันนั่น
โสแม่งหยังคือสิว่าเจ้าของงามคักเนาะอีห่า
เออบอกงามจะไหนข่อยได้รับตำแหน่งแล้วดิ
ตำแหน่งหยัง
ขวัญใจกระเทยเทา
โอ้ยเป็นนางเงาะป่า
สิมานั่งงอปลาจะไหนข่อยงามคืออย่างนี้
คือสิว่าเจ้าของเป็นนางงามคักเนาะ
เจ้าเชียงใหม่นะเจ้า
โอ้ย
งามเต้งามว่างามจุ่มงอย
หยุด บ่ต้องเว้าเลย
ไม่หยัง
งานที่กูให้ไปเฮ็ดตรวจลูกน้ำยุงไล่น่ะคือบ่มีรายงานคือเขา
โอ้โห มันบ่ท่านแล้วเขาเลยบ่ท่านมีเอกสารมาส่ง
นั่นมึงสั่งแม่มึงหยังจังบ่แล้ว
โอ้ย หัวก็ได้คุ้มเดียวนึงมันเป็นงานละเอือด
อีหยังตั้งสิบพ่อเดือนแล้วนี่เขาก็ได้เท่านี้ มันละเอียดอีหยังก็เราก็เดียแท้
เอาว่าละเอียดจังไดโอ้ตาย
นั่นนั่นนั่น
เลยสิตกปอง
กูเอามึงบ่ไหวเด้อ
สัวสิไปตักขึ้นมานับเทละตัวไม่งองแงตัวน้อยๆหนึ่ง
ไม่หยังเกาะ
นับแม่งงองแงงนี่นะเทละโต
ลูกน้ำยุงไล่ตัวน้อยๆข่อยละคอยนับข่อยย่านมันตาย
โอ
นับแล้วข่อยก็ปล่อยลุงโองเพิ่นคือเก่า
้ย อีห่าจกตักจกกอดมึงเอ้ย
เอาไม่หยัง
แม่มึงบอกให้ไปเฮ็ดแนวนั้น กูบอกว่าขันมันหลายนั่นให้ความทิมขามันขามัน
เอา ข้าที่บอกไปยี่เดี๋ยวนี้
เอ อไส้อัปเดตหลายๆนั่นเทน้ำหมออูแองหน้าเพิ่นน่ะเทลงไป ขันมาเหลือกับเทลงปากมึง
เอามันกินได้ยุติ
เออมันขาดฉีกกระตือกตัว
เออมืออื่นก็จะใส่ลาบให้พ่อกำนันแม่กำนันเด้อ
บ่ให้แม่มึงผุนกินบ่ต้องให้กู
กินผู้เดียวก็ต้องแยกมา กินเป็นหมูกูได้เปลียงสู บ่
ศูนย์วะ
คอยสิไปเฮ็ดให้ไม่ดอก
เออ
คอยขอโทษเด้อแม่กำนัน
เอาละเถา เจ้าก็อย่าสะซีเรียสหลายถอผู้งามๆคือเจ้านี่มันซีเรียสบ่คือที่เถา
ย่องกันละบัด
อีหลีตีเท่า
พาดไปสิงามกันเจ้าเถาเอ้ย
โอ้ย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 เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยพ่อแม่โอ้ยย่องกันอยู่ได้เพราะสนใจลูกใจเต้าจ้าเม็ดเดี๋ยวนี้อันแม่ครับเออลูกว่าจะเศร้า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 นี่แม่แม่ไม่เลี้ยงหยังสีบ่อน้ำลูกนะครับแม่
แม่อยู่อ้าย
มันก็มีอยู่นั่นล่ะกูจังเอิญสูนี่กะโพดเนาะกูสิจูจีก็พอทุเนมันเป็นอีหยังกระดอกกระเดียแท้
โอ้ยย่องกันอยู่ได้ มาจูจียังเข่าเพื่อแห้งแล้ว
เอออยากอาย
เอา อย่ามาว่ากูเท่าเด้อ
เนี่ย
กูย่างไปทั้งหนามิแต่คนย่องว่ากูงามเด้อ
แม่นบ่แม่
เออ
โอ้ยบ่เถียงบ่เถียงแม่ไปงามอีหลีเออ
เพิ่นตัว
มันตัวกูตี
มันตัวแล้วติ
อย่าไป
ตัวกะ
อย่าไปหาเสียคนง่ายปานนั้น
กะสร้างกูเสือคือเก่ากูอยู่ได้ย้อนตัว
โอ้โหก็อยากอาย
ตันบ่แม่
เมียกำนันมักยอง
เออ ท่านแม่บ่งามมันสิได้สูออกมาบ่ให้กูถามแน่
โอ้ยสมพ่อเขารอล่ะเนาะ
เอ
ก็รอเนาะอ้าย
อ
กูจะเป็นรอหลาย
รอล่ะเนาะ
รอล่ะเนาะ
ลาคือจังสี่ดอกแม่เอิ้นมานี่ก็บ่มีหยังหลายอยากถามลูกไส้แม่นี่ว่าใหญ่เป็นบ่าวแล้วบ่ท่านได้อยากได้เมียตีมีผู้สาวนำเขาเหล่าไป
ครับแม่ โอ้ยแม่ครับ
สิมามักเปิด
อันเรื่องผู้แสบผู้สาวนั่นผมก็มีในอกในใจผมได้เลยล่ะครับแม่
มีอยู่ติ
แม่ล่ะครับแม่
ไอ้แม่ละย่านเป็นคืออีตูมแม่
โอ้ยบ่เมียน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 
อุ้ย เป็นคือข่อยมันก็ดีตัวเนาะ
เออ
ได้สีเบิดบ้านผู้นี้
โอ้ย
โอ้ปากเดี๋ยวนี้
บอกไปตัวจีบตัวเดียวเนาะเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังได้แม่เด้
เอาเอาบอกมาลูกหลานจะไปซ่ามัน
อ บันบันเท้า จะต่อบิดา ทั้งมารดาของผมเราประนมมือเบา
นี่ผู้เหลียวเบิ่ง
อันว่าสาวใน บ้านก็งามตาดีอยู่ หาผู้มาเป็นคู่ถูกชะตาบ่ได้ใจเท้าบ่เอาน้ำคิดถึงแต่ปลายกำนุชนาถคนเดียวคันได้เป็นผัวนางส่วนผมสิสมดำ
นุชนา
แม่ล่ะครับแม่
ลูกผู้ไหนล่ะลูกหลาน
เอามาลูกพญาท่องดีลูกแย่บัวจีเลยได้แม่
ผู้จัก
จักตีเดี๋ยวนี้
อีตุ่ม
จักมาแน่
เขาอีหลี
โอ้ยไม่ไงบัวจีลูกมีเจ้าตัวนั่นน่ะ
ฮะ
ลูกมีเจ้าเพิ่นยืมเงินเจ้าไปกายนี่สองแสนนุ่นนะ
เอากูให้เขายืมเงินฉันบอก
เอาเขายืมเงินกระจำว่าได้ปฏิห้ามาดิ
เอาก็ได้แล้ว
โอ้ยเขาทราบว่าจะหาล้านนี่เนาะ
สองแสนหมดเต
สองแสนนั่นแล้ว
โอ้ยยายบัวจีพ่อใหญ่ท้องดีลา
ครับแม่
แม่ขึ้นพ่อแล้วคันแม่ครอบครัวนี่เนี่ยแม่มักแม่ทุ่ม
แม่มักแม่ทุ่ม
โชคดีของสร้างนี่แหละวะ
อันแม่ครับคันว่ามักน้ำอยู่ก็ขอให้ผมน้ำแน่เป็นอย่างแม่
มักได้อีกระบาดเนี่ย
กับผู้สาวอ่ำค่าน้องสาวอนุชนาธิอา
โอ้ยถ้าเฮียนเดียวกันแม่เอ้ย
เดี๋ยว